นะคะ เราจะมาทดสอบความปกปิดนะคะ ว่าตัวไหนนะคะมีความปกปิดได้ดีกว่ากันนะคะ คอนซีลเลอร์นะคะจะช่วยในเรื่องความปกปิดในเรื่องนะคะ รอยสิว รอยดำ รอยแดงนะคะ แล้วก็รอยคล้ำที่ใต้ตานะคะ เราจะมาเปรียบเทียบกันว่าเจ้าสองตัวนี้ตัวไหนนะคะ มีความปกปิดมากกว่ากันนะคะ เราจะทาเจ้าตัวศรีจันทร์นะคะ ลงบน นี้ ตรงข้างบนนี้ แล้วเราก็จะมาแท็บกัน อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า ตัวข้างบนนะคะจะมีสีแดงอยู่เลย นะคะ แต่ตัวข้างล่างนะคะ มีน้อยมากนะคะ ก็สรุปได้ว่านะคะ ความปกปิดนะคะของทั้งสองตัวนะคะ ตัว 4U2 นะคะ มีความปกปิดมากกว่านะคะ ในเรื่องของเนื้อสัมผัสนะคะ ทั้งสองตัวนี้ในความรู้สึกนะคะ รู้สึกว่าตัว 4U2 นะคะ มีความเบาบางกว่า แล้วก็ปกปิดได้ดีกว่าตัวศรีจันทร์นะคะ ทีนี้เราจะมาทดสอบเรื่องความกันน้ำของทั้งสองตัวว่าตัวไหนนะคะ มีความกันน้ำมากกว่ากันนะคะ เราจะใช้สเปรย์น้ำนะคะ ฉีดไปที่บริเวณ ทั้งสองตัวนี้เลย เปิดนะคะ ลูบค่ะ แล้วก็ เอาผ้าเช็ดนะคะ ความปกปิดนะคะจะเห็นได้ว่า เนื้อของเจ้าศรีจันทร์นะคะ ที่เป็นตัวคอนซีลเลอร์นะคะ มันหลุดไปแล้วอะ ไม่มีแล้ว แต่เจ้า ตัว 4U2 นะคะ ยังปกปิดได้ดีกว่านะคะ ยังมีเนื้อเห็นไหม เป็นสีเนื้อเนื้อเป็นวงกลมอยู่ แต่เจ้าศรีจันทร์ไม่มีแล้วนะคะ ก็สรุปได้ว่าการกันน้ำนะคะ เจ้าตัว 4U2 นะคะ มีความกันน้ำมากกว่า นะคะ แล้วก็มีความปกปิดมากกว่าด้วยนะคะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเรื่องการรีวิวคอนซีลเลอร์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ